สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องมาตามความฝันของพระอาจารย์เนาะค่ะฝันสดๆร้อนๆเนาะค่ะอาจารย์ก็ได้โทรด่วนให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากพระอาจารย์เลยค่ะว่าจะมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ กับนมัสการค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์
สาธุสาธุ
หลังจากงวดที่แล้วนี่ได้มาตามครับพระอาจารย์ครับ
มาตามอยู่
ได้แตะเลขทูบมันว่าพระอาจารย์
ได้แตะเลขทูบหมดที่แล้ว
อ๋อ เลขทูบนี่ยังก็ล่ะ
มา
เลขธูป
4449
449
กันจำว่าผิด
449
โอ้หลังเลขออกกันเด้อ449
449
ค่ะ
โอ้แมน
อันนี้ก็เลขทูบเสียง
944สนอก
เออ9944
อันนี้ก็เลขทูบเสียงเมื่อวานนี่
โอ้
สำหรับก็เจ้ามาว่านหลายๆเนาะ นอนยามกลางคืนล่ะมาฝัน
อืม
ว่ามันคือน้ำหนักน้อยหลายคนว่าคิดว่าอยู่ บ่ได้ขึ้น เมื่อยมันเหนื่อยมันนอนหลับดีเนาะฝันว่าเขาเจ้ามาหลายหลายเจ้าเขาเจ้ามาแต่ไสว่าซั่น เขาเจ้ามาบักหลายนึงมาแต่ไสผู้เฒ่าผู้สาวผู้หยังมาฮอดกองเหง้านี่เดี๋ยวนี้
โอ้
มาเอาฮอดกองเหง้ามาแห่ขึ้นนี่
ที่ฝันเมื่อคืนน่ะนะบอกครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
หาว่า บ้านนี้เขาเจ้า เขามานี่ล่ะมาเต็มหมดเดินมากราบผู้เฒ่าผู้หยังมากราบว่าเอา โยมพ่อโยมแม่มาหยังหลายเดี๋ยวท่านมาหาปู่มาหายาคู่มาหาปู่นี่ล่ะมาหายาคู่นี่ล่ะว่าท่าน แล้วบ้านนี้ อันมาหาเดี๋ยวมาจังไดว่าท่านถึงกองเหง้าถึงหยังถ่ายอยู่หน้าโบสถ์
ครับ
บ้านนี้มาขอนั่นมาขอเงินอันนี้แม่ไปแห่แม่
อืม
นี่แม่ ข่อยละว่าพวกเจ้าสิเอาไปแห่จังไดเงินเครื่องเดียวแม่
ครับ
นี่ล่ะอยากมาเอาเงินตัวนี้ล่ะไปแห่เขาเจ้าว่า มาเอาเงินตัวนี้ล่ะไปแห่บาดนี้เจ้าพวกเจ้าสิแห่จังไดว่าซั่น
ครับ
อันบาดนี้เขาเจ้าก็เลยไปแห่ อ้อมนาแห่อ้อมโบสถ์3รอบ
ครับผม
แห่อ้อมโบสถ์3รอบแล้วก็เลยไปแห่อ้อมต้นไม้ใหญ่3รอบ
ครับ
แล้วก็มาแห่อ้อมศาลาใหญ่3รอบ เขาเจ้าก็เอ้ยเทิงเฮ่เทิงห้องเงินใบเดียว ถือมา
เงินใบเดียวบ่ครับอาจารย์
เงินหน่อยๆนี
เงิน่ขาด
หมากัดนี่หมาเอามาให้นี่
เงินเงินกับเงินขาดพร้อมบ่
เงินกับเงินขาดนี่
เอาอันเงินอันนี้มาแต่ไสนี่
หมากัดเงินไผเฮียเราหมากัดเห็นถิ่มอยู่นี่
โอ
แต่
้
ในภาพความฝันของพระอาจารย์เนี่ยก็คือเห็นเป็นอันนี้เลยมันบ่ครับ
เขาเจ้ามาขอบ่แม่นความฝันอันนี้ความจริง
อ่า อ๋ออันนี้ความจริง
อันหมากัดนี่ความจริง
โอ้
แต่ว่าในฝันนั่นคือไทบ้านเขาเจ้ามาขอเอาเงินใบนี้ไปแห่
บ่แม่นได้บ้านจักแม่นเขาเจ้ามาแต่ไสมาขอนะ
โอ้ที่ว่ามีทั้งกล่องเงินกล่องยามาหั่นบ่
มาขอตัวนี้ไปแห่คือเขาเจ้า
เอาคือสิเอาเงินขาดๆไปแห่เนาะบาดนี้
ว่า จังซี่คือเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาหลายๆวันเขาเจ้าบ่เสียบต้นบ่เพิ่นเลยสิมาสมเพิ่นเลยมาเฮ็ดให้ได้ให้หยังบอกว่าซั่นดอก
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าเนาะเอาไปแห่ก็เอาไปแห่เด้อพวกเจ้าก่อนเอาไปแห่ก็สิมาคืนยาคูคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นเอามาคืนอาจารย์คือเก่าเพิ่นว่าจังซี่นะ
ครับผม
มานี่เพิ่นก็เลยเอาไปแห่อ้อมศาลาสามแห่อ้อมโบสถ์สามรอบต้นไม้สามรอบ มานี่ก็มาแห่อ้อมศาลาใหญ่อีกสามรอบนะ
ครับ
ว่าในบาทเขาเจ้าแห่คักแห่แท้แต่ขึ้นไปนี่ แต่ว่ามันเคยออกตรงๆมาแล้วสามตัวงวดมาเอามาให้น่ะ
นี่ครับ มาขอเงินขาดนี่ครับไปแห่อ้อมโบสถ์
มันบ่ฉลาด 593 597น่ะมันออกสามตัวตรงๆเลยดิ ไม่บ่เคยซื้อลอตเตอรี่หลายปานนี้บ่เคยซื้อแนวทางหลายปานนี้เที่ยเด้ ก็เลยลองเบิ่ง
ครับ
มันฝันคักโพดแหม เขาเจ้าเอาไปแห่เอาซ้ำนี่แม่ไปแห่เจ้ามกเจ้ามาขออันเดียวน้อยๆนี่บ่ไปแห่
อืม
ขน้อยว่าซั่นพวกเจ้ามาจากไหนหอมาว่าซั่น
อ
อื
ื
ม
ม
เจ้ามาจากไหนหอมาเบิดหมู่ว่าซั่น
คือเว้าเป็นตา
แต่ว่า
นี่แท้เนาะบาดนี้
ไม่ผมก็ ช่วยรัฐบาลอยู่ซื้อแนวทางอยู่บ่เป็นหยังนี่เนาะ
โอ้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่เป็น
ได้
ลอตเตอรี่
หยังค่ะบ่เ
ครับ
ลอตเตอรี่บ่เป็นหยังกันบ่
บ่ได้บ่เป็นหยังครับ
ป็นหยังค่ะได้อยู่ค่ะ
ยังบ่เคยซื้อคักเพิ่นบ่เคยซอยรัฐบาลหลายคักกว่านี้เที่ยดิ
โซ่เลยพระอาจารย์โซ่เลยรัฐบาลไทยงบหน่อยซื้อได้ครับ
ตัวไหนค่ะป้า ด
โอ้น่ะข่อยฝันคักฝันเนี่ยฝันเมื่อคืนนี่ก็ยังว่า
อันจับอันนั้นให้แน่ค่ะอ่ะ
พระอาจารย์ว่างตรงนี้เลย
อาจารย์จับไอ้ตรงกลาง
วางตรงกลางเลย
โอ้
นะคะ
ว่างตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
โอ้พวกเจ้าเลี้ยงโลด
อ่ะ
นี่ล่ะมันเบิ่งเลขมันผู้ใดตาดีเบิ่งเลขเอานี่เบิ่งเลขนี่ข่อยซื้อนำตัวนี้ล่ะนี่ข่อยซื้อ <laughs> นี่ล่ะผมซื้อแนวทางกระดาน
อ่านได้ลงทุนไว้
มันคือกันกับอัน
ตัวน้อยพูด
ตัวเดียวกันเลยยังว่า ตัวเดียวกันกับมันนั่นน่ะ
ตัวเดียวกันเลย
5 9
597
โอ้นี่นะครับพี่น้องอืม
มาขึ้นเบิ่งว่าเบิ่งเด้อ
พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะพี่น้อง
นะ มา
เดี๋ยวนะ
มาขึ้นว่าเพิ่นแห่อ้อมโบสถ์สามรอบ
นี่ครับเงินขาดนี่
ครับผม
แห่อ้อมต้นไม้สามรอบ
597 นะครับ
มานี่แห่อ้อมศาลาใหญ่สามรอบ
นะ
เก้า คันเก้าแล้วมันรอบมันก็ต้องเป็นศูนย์
รอบก็ต้องเป็นศูนย์
97 97 597ครับผม
สอง
2597 25ก็งาม
อืม
2597
บ่เคยซื้อซอยรัฐบาล
อ่ะ
ซื้อแนวทางไว้ ผมว่าฝันดีครั้งไว้ตัดสินใจเลย
จดไว้นั่นนะจดไว้นั่นนะ
ที่พระอาจารย์เพิ่น
ฝันดีป่านนี้พระอาจารย์ก็เลย
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะพี่
ซอยรัฐบาลไทยเลย
ซอยรัฐบาลไทยเลยบ่เป็น
น้องคะ
อืม
หยังนี่เนาะนี่เนาะ
ว่าเป็นหนังครับว่าเป็นหนัง
บ้านนี้ก็เขียนไว้นั่นผมซื้อสนเพิ่นว่าเพิ่นเอา แห่แล้วกลับมากราบเพิ่นเอาขึ้นมาถวาย อันผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังซี่บ่ต้องกลับบ่ต้องตัดไปตัดมาบ่ต้องกลับเพิ่นว่าซี่แหม
นี่ก็เป็นเงินขาด
โอ
เว้าคักก้ว่านี้ดิ
ที่เพิ่นมาขอแห่เนาะค่ะ
อยู่นี่บ่ต้องกลับไปกลับมาเพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะบ่ต้องกลับไปกลับมาบ่ต้องตัดพร้อม
โอ้เพิ่นมาบอกแบบนี้เลย
บอกแบบนี้เลยซุผู้เฒ่านั่งเต็มอยู่นี่
พระอาจารย์ก็มั่นใจเลยมั่นใจคักเลย
มั่นใจคักเลยว่าบ่เคยฝันแบบนี้แต่ว่าสิฝันเห็นอันน้อยๆนี่จักเที่ยดิ
92
อืม
คือเพิ่นสิมา
ผมว่าเป็นไปได้อยู่ครับพระอาจารย์ที่ว่าพระอาจารย์อยากได้ไอ้ทั้งปูนทั้งอันนี้เพิ่นสิมาซอยแปลงซอยสร้างบ่
แม่นว่าเป็นสิปูกระเบื้องศาลานี่เนาะ
ครับผม
ก็ญาติโยมบ่ได้เพิ่นอยากซอยสร้างซอยแปลงเฮาก็บอกเพิ่นนำว่าผมว่าน่ะป๊าดฝันคักฝันเนี่ยฝันตัดสินใจกันนะว่า แต่ว่าเลขกันอันซุมนั้นอยู่กระดาษนั่นซั่นน่ะมันเข้ากันกับเลขพ่อพระแดงนึงหั่นแม่นบ่นั่นน่ะเพิ่นคือฮู้จักก่อนเพิ่นบ่ได้มานี่อยู่ แต่ว่าป้าตัวว่ามาคักมาเนี่ยถามจนถามมาพวกเจ้ามาจากไหนล่ะโยมพ่อโยมแม่โยมน้องโยมเอื้อยโยมอ้ายหอมาว่าซั่น
อืม
ผมมาบ่แม่นคนซะแล้วเทวดาซะแล้วว่า
ผมว่าเทวดาคันหอน่ะ
หอมาขออันนี้ล่ะไป
ครับ
แห่เพราะว่างวดมันออกหาเก้าเกตงวดออกมาใหม่ที่แรก ห้องพระรวยพิมพ์พระรวยก็ได้เห็นอยู่ตัวแม่นบ่
ครับ
เออนี่มันออกตรงๆเลย3ตัวเลย597บ่เคยว่าสิให้ นั่นนี่ ปานนี้คักกว่านี้จักเที่ย
ชัดเจนครับเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยชัดเจนคักบอกบ่อย
บอกว่าต้องกลับพ่อว่าต้องตัด
บอกบ่ต้องกลับบ่อยตัดไปตัดมาพร้อมบอกตรงๆเลย บ่ได้สุยหน้าสุยหลังไปไสเลย
นะ
อ๋อนี่แหละครับผม เลขอยู่เงินคือ597นะครับผมพระอาจารย์ก็เลย ไปหา สลับไปสลับมาละไป
สลับไปสลับมา
597มานี่ซอยรัฐบาลไทยงบหน่อย
แม่น
ฝันดีครับ คิดว่าพระอาจารย์คิดว่าเป็นเทวดาแน่ๆมันบ่ครับ
เป็นเทวดาแท้ๆถ้าเจ้าบ่ย่างแหม
โอ้
คันว่าเป็นโยมเป็นคนเป็นหยังนี่เขาเจ้าก็จังสิขี่รถมาเดิ
หลายคักหลายเนี่ยมันบ่
หลายคักหลายแน่เต็มวัดนี่ซุ่มตีกองง่าไว้บุ้มบุ้มอยู่พุ่น
โอ
อยู่หน้าโบสถ์พุ่นน่ะ
้ แต่ว่ากับการ
ซุ่มย่างมาเอาเงินอันนี้ ก็ย่าง
ครับ แล้วการแต่งตัวล่ะครับก็คือคนปกตินี่บ่หรือว่า
การแต่งตัวใส่ส่งกุยเฮงขาสั้นเพียง แล้วก็ใส่เสื้อปิดดุมกุยเฮงนะ
ครับ
มา กินตัวก็มีแต่พวกกินตัวหอมๆนี่มา
โอ
โอ้เทวดาละติเนาะ
้
ผมมานี่
ปู่
บ่แม่นมนุษย์ อ๋อ มันได้คือนั่นในยุคกระดานไหมมันมี22ก่อนมันมี22นี่ผมไล่ได้ทั้งหน้านี่ทั้งหลังปัดเลยซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ไล่ซับเอา
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ว่าบ่ให้ตัดดอกว่า
อืม
นี่ดิเก้า
บ่ต้องกลับเลยแมันบ่พระอาจารย์เพิ่นเน้นว่าบ่
แม่น
เพิ่นบอกว่าต้องตัดว่าต้องกลับอันนี้ก็คือที่ความฝัน
ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับบ่ต้องตัดเห็นบ่งวดก่อนนั่นเพิ่นมาบอกกัน
เนาะ ครับ
ว่าผู้ใดมาเอาก็ได้ละ3030เนาะ เพิ่นเลยย่าเพิ่นเลยฟ้าวย่าก็บอกลูกหลาเลขสิออกลูกพาเลขสิออกมื้อนี้เด้อ
อืม
อัน30นั่นกลับเป็น03เด้อเพิ่นว่าเนาะ
อ
มันืก็ออกของเพิ่นจ่อย
ม ครับ
ค่ะ
ถ้าเจ้าก็ถือหลายอยู่ดิกันซุมเจ้ามาวัดถือหลายอยู่
ครับ
แต่ว่าโอ้ ก็สิเป็นทั้งบุญทั้งคุณอยู่ดอกก็มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะอันนี้ก็ได้
ครับ
มันก็มีเสียวนี่ล่ะก็ฝันเห็นว่าคิดว่าสิฝันเห็นอันนี้ดิ
เงินขาดขาดนี่เนาะ
เงินขาดขาด
ให้ยังเห็นตัวเลขกันเนาะพระอาจารย์
เออครับแปลกว่าเหลือไว้แต่ตัวเลขครับพี่น้องครับ
มีรอบนี่ล่ะพระอาจารย์ ตั้งใจสิเว้าให้ทั้ง YouTube ฟังเลย
แม่นแม่นตั้งใจเลย
ตั้งใจสิเว้าให้ฟังเพราะว่าฝันดีครับ
แต่นั่งเบิ่งก็เจ้าแห่บึ้มบึ้มนั่นน่ะเนาะบ่ไปแห่น้ำก็เจ้าแล้วแห่ซ้ำอีกนึงวันนี้ มาหลายๆคนมาซ้ำนี่ไปแห่นี่แห่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ไปแห่
เงินขาดขาดกะสิแฮ
ผมว่าเงินขาดขาดมากัดเถอะไปแห่เฮ็ดหยังผมว่า
เอาว่างเอาทับไปยังไง
มันมีเห็น
ครับ
นี่ว่า ปานาก็เจ้าสิเมื่อก็เจ้ามาถวายให้พร ให้พรให้เจ้าแล้วว่า บ่ตัดบ่ต้องกลับไปกลับมาว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ เอาแบบจ๊ะๆแจ้งๆแบบนี้เลยเนาะความฝันมาชัดมาเจนครับครับ
แม่น
ครับ ก็พ่อพี่น้องกับ รับฟัง ตามความฝันของพระอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่น
เฮาอันนี้เพิ่นเว้าตามความฝันของเพิ่นครับ
ว่าตามความฝันนั่น
ครับแต่ว่าเฮาเบิ่งเฮามองแล้วเฮาสิพิจารณาจังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
ครับ
อัน มีตอนนี้ละความฝันก็ได้
อ๋อครับ
แต่ว่าฝันคักอยู่ก็ตัดสินใจเลยมื้อเช้านะ
เอาละบาดนี้ ครับ รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แล้วเนาะครับ
แม่
ขอบคุณพระอาจารย์ครับผมขอบคุณ
อาจารย์หลายๆค่ะ
สาธุ
ค่ะ ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็น แนวทางของอาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะค่ะฝันเนาะค่ะพี่น้องต่องวดเนาะค่ะพี่น้องเลขทูบก็944เนาะค่ะเลขฝันเนาะค่ะฝันมาขึ้นมัดมาสดๆร้อนๆเนาะค่ะพี่น้อง597เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็292แล้วก็90เนาะค่ะทีนี้ เลขเงินขาดเนาะค่ะมี6922597เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะหมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ